สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับผม วันนี้พบกันเป็นคลิปประจำวันที่ 30 นะครับ มกราคม 2568 นะครับผม วันนี้มี Power Mix นะครับผม Power Mix Yamaha นะครับผมมาพร้อมตู้นะครับตู้แท้นะครับตู้แท้ Yamaha นะครับผมดอกเดิมๆนะครับดอกสวยมากเสียงดีมากนะครับผมเสียงดีมาก มาพร้อมกับ Power Mix นะเป็นเซตนะมาเป็นเซต เป็นคู่นะเป็นคู่ของเขาเลยนะครับผม12 นิ้ว 2 ดอก 12 นิ้ว 2 ดอก ตู้ละนะตู้ละ 12 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็มีเสียงแหลมเสียงแหลมในตัวนะครับผมเสียงแหลมในตัว แล้วก็เป็น power mix แนว วินเทจแนวสะสมนะครับแนววินเทจแนวสะสม สภาพสมบูรณ์มากนะครับผมเสียงดีมาก volume เดิม volume เดิมนะครับผม ตัว power ก็เดิมๆยังไม่ได้ซ่อมแซม ตัวไฟยังวิ่งปกตินะครับผม เข็มยังกระดิกปกตินะครับ Yamaha 102 นะครับผม Yamaha 102เสียงดีมากในวันนี้เปิดลองทั้งวันนะครับผมเสียงดีมาก ไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีปัญหามีเอฟเฟกต์ในตัวด้วยนะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัว เอฟเฟกต์จะเป็น volume ที่ 2 มีอยู่ 6 ช่องไมค์นะครับ1 2 3 4 5 6 6 ช่องไมค์นะครับผมมีเอฟเฟกต์ เนี่ย volume เอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็เปิดตัวนี้ จะลองไมค์ให้นะครับ มีความถี่ไม่ใช่ความถี่มี dB โทษทีนะครับ มี dB อยู่ 4 3 ปรับนะ3ปรับ มีลบ20นะครับผมลบ35แล้วก็ลบ50ถ้าเราใช้ไมค์แล้วก็เปิดมาที่50ใช้ไมค์เปิด50ถ้าใช้เพลงก็เปิดที่ตรงกลาง หรือว่าเปิดที่20ก็ได้ พอเปิดเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับผมเปิดเอฟเฟกต์ไปแล้ว เช็คทดสอบ ตัวนี้บันทึกหน้าตู้นะบันทึกอยู่หน้าตู้ ไม่ได้ใช้เครื่องคอมบันทึกนะครับผมบันทึกโทรศัพท์ เสียงอาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผมใช้ไมค์ใช้ โทรศัพท์นะครับผมโทรศัพท์บันทึกหน้าตู้นะครับผมเป็นของยามาฮ่าเสียงดีนะครับเสียงดีมาก เป็นของแท้นะครับดอกเดิมๆดอกยามาฮ่าแท้ทุกตัวนะครับผมดอกยามาฮ่าแท้ทุกตัว เปิดผ่านตัว power ตัวนี้นะครับ power mix ตัว102นะครับผม102เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้ ตัวเครื่องจะหุ้มหนัง ตัวเครื่องหุ้มหนังนะครับ สภาพหนังก็สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากอาจจะมีตำหนินิดนึง มีตำหนินิดนึง แต่โดยรวมก็สวยนะสวย ใช้ กีวีหรือว่าใช้น้ำยาขัดหนังนะครับผมขัดให้มันเงา ให้มันสวยนิดนึงให้มันขึ้นเงาเวลาขัดแล้วมันจะขึ้น ดูสวยขึ้นนะครับ volume เดิม volume เดิมทุกตัว volume เดิม power เดิมนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องไมค์ มีช่องไมค์มีช่อง phone นะครับผม ไม่หอนมาหน้าตู้ยังไม่หอน <laughs> ถ้าเราใช้ power ในตัว mix นะผมเราก็เสียบรูนี้เสียบตามผมนะครับผมเสียบตามผมแล้วก็ไปหา ตู้ลำโพง ถ้าเราจะใช้ power นอกเราก็เสียบข้างล่างเสียบตรงมอนิเตอร์นะครับ สามารถต่อไป power นอกได้นะครับดูสภาพตู้สวยมาก มุมจะมี ตรงมุมจะมีเหล็กนะมีเหล็กมุม เหล็กกันกระแทกนะผมกันกระแทกทั้งสี่มุม ตัวตู้หุ้มหนัง ตัวตู้หุ้มหนังนะสภาพสมบูรณ์มากตัวนี้สภาพสมบูรณ์มากเดี๋ยวพาดูข้างหลัง ข้างหลังสวยมาก ก็คือสภาพสมบูรณ์มากนะครับผม Speakon เป็น แจ็คโฟนนะผมเป็นแจ็คโฟน ป้ายมีตู้เดียวอีกตู้หนึ่งหลุดหายนะครับผมเหลือตู้เดียว ดอกข้างล่างจะเป็นโครงหล่อดอกข้างบนจะเป็นโครงปั๊ม ข้างล่างเป็นโครงหล่อข้างบนจะเป็นโครงปั๊มนะ อาจจะมีดอกนี้อาจจะไม่เหมือนดอกอื่นนะครับไม่เหมือน เป็นดอกยามาฮ่าเป็นนี่เป็นดอกยามาฮ่าดอกแท้ยามาฮ่านะ ถ้าว่าเราอยากได้เป็นแบบนี้แล้วก็ไปที่ศูนย์ยามาฮ่านะครับ มีอะไรไม่ต้องกลัวนะ ที่ศูนย์ยามาฮ่ามีทุกอย่าง เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปเพลงอื่นนี่จะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ต้องรีบปิดเพลงก่อน ปิดตู้แป๊บหนึ่งนะปิดตู้ไว้แป๊บหนึ่ง ผ้าสวยมากผ้าลายยามาฮ่าสวยมาก แล้วมีสติกเกอร์เป็นโลโก้ยามาฮ่าเป็นป้ายยามาฮ่า สภาพสมบูรณ์มากนะครับผม เอาไว้ไป ประดับห้องนะครับผม ใช่ไหมจะดีกว่าบ้างเนี่ยจีทดสอบ ใช้ <coughs> สวยมากนะครับสวยมากแนววินเทจ ไว้ประดับร้านอาหารนะครับร้านอาหารร้านกาแฟนะครับผมเปิดเพลงเพราะๆเสียงเพราะมากนะครับเสียงเพราะมากเปิดเพราะเบาๆฟังในร้านอาหาร ให้ลูกค้าฟังนะครับผมหรือว่าไว้ประดับห้องนะครับไว้ ประดับห้อง ไว้ไปประดับห้องนะครับผมประดับห้องประดับ ร้านนะครับผมประดับห้องประดับร้านหรือว่าออกงานก็ได้เจ้าของเดิมไว้เขาใช้ออกงาน เจ้าของเดิมเป็นแนวโฟกซอง <laughs> ออกงานเนี่ยสบายมากเลย เจ้าของเดิมเป็นมือคีย์บอร์ด <laughs> ออกงานเล็กๆนะผมเอาไป2ใบ power ตัวเดียวจบเลยนะครับผม แต่ว่าอยากได้เอฟเฟกต์หวานๆก็พ่วงเอฟเฟกต์สามารถพ่วงเอฟเฟกต์เข้ามาได้นะครับผม หรือว่าพ่วง power อีกตัวหนึ่งก็ได้นี่ผมพ่วง power ไม่ใช่พ่วง power พ่วง mix ตัวนี้ผมพ่วง mix เข้าไปพ่วง mix ตัวนี้ ผมพ่วง mix ตัวนี้เข้าไป mix ตัวนู้น
អង្គអលពីបងអើយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណាណាអើយស្រីធរមតលងបេតខៃថាប្រាសាទភ្នំ
ถ้าเราอยากได้ dB เบาๆก็เสียงลดลงหน่อยแล้วก็กดสวิตช์มาทางซ้ายดู
ណាលើអ្នកស្រុកគីលបីថា
ถ้าเราอยากได้ดังนิดนึงก็กดมาตรงกลาง แต่ถ้าไปทางขวาสุดมันจะดังเกินเอาไว้ใช้ไมค์เนี่ยขวาสุดเอาไว้ใช้ไมค์
ขยอน អើយបងមានความសុខនងសង្សារ
ด้านใต้จะเป็นไม้นะผมด้านใต้จะเป็นไม้ ด้านใต้ยกไม่ได้
ពីអញយាយថា
เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ก่อน มันเป็นเอฟเฟกต์สปริงนะผม เนี่ยด้านใต้จะเป็นไม้ แนววินเทจแนวย้อนยุค แต่ว่าสภาพสมบูรณ์นะผม volume เดิมทุกตัว volume เดิม สภาพสวยสภาพสวย volume เดิมทุกตัว เสียงไมค์ก็ดีนะเสียงไมค์ดีมากเลย ชอบมากเลยเสียงตู้เนี่ย มันไม่ดังจนหนวกหูนะแต่มันดังเพราะนะครับดังเพราะเสียงหล่อนะครับเสียงดี ใครที่อยากได้ก็เปิดราคาที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับผม เจ้าของบอกราคามาว่า 12,000 บาท <laughs> ใครอยากได้ไปครอบครองนะครับผมก็โทรสอบถามได้นะ 0925094921 นะครับผม 0925094921 นะครับผมสภาพสวยมากนะไว้ตั้งในห้อง แต่งสวยๆนะครับผมหรือว่าไปประดับร้านอาหาร ร้านกาแฟเปิดเพลงเพราะมากให้ลูกค้าฟังนะครับผมเพราะๆดอกเดิมๆนะสภาพเดิมๆมีหูหิ้วด้วยนะมีหูหิ้ว สามารถตั้ง turn ก็ได้เพราะว่าจะมีมุมขายาง มีขายางมีขายางนะไว้ตั้งกันได้ตั้ง turn กันได้นอน turn ก็ได้โทษทีนอน turn ก็ได้หรือว่าจะตั้งก็ตั้งได้นะผมมีล้อนะมีล้อให้เนี่ย มีล้อด้วย ไม่ต้องยกเข็นเอาแต่ยกก็ได้ยกได้ไม่หนักนะไม่หนัก สามารถยกได้สบายๆนะครับผม ไม้หนามากไม้หนา20 มิลนะครับ ตู้แท้นะตู้แท้ยามาฮ่าแท้นะครับผมเป็นของแท้เดิม ดอกเดิมๆ power เดิมๆนะครับผม ราคานี้ก็ถือว่าราคาแบ่งปันนะครับผมสภาพสวยๆใครอยากได้ไปครอบครองก็โทรสอบถามได้นะครับผมตัว MG 16XU ตัวนี้มีจองเข้ามาแล้วนะมีจองเข้ามาแล้วกำลังเช็คให้ลูกค้านะครับผมกำลังเช็คให้พี่ๆจะส่งสินค้ามา turn นะครับผมก็เลย วันนี้ได้เช็คนะได้ทำความสะอาดแล้วก็เช็ค ตัว 16XU 16XU ตัวนี้เป็นของแท้นะครับประกันแท้แน่นอนเป็นอินโด made in อินโดนีเซียนะครับ เป็นของแท้อินโด
สวัสดีค่ะ
เป็นของแท้อินโดนะเป็นของแท้อินโด ไมค์ผมใช้ตัวนู้นไมค์ผมใช้ตัว Power Mix นะครับผม เสียงเหมือนกันเลยเนี่ยเสียงเพลงเหมือนกันเลยสองตัวนี้ รุ่นน้องกับรุ่นพี่เนี่ยเสียงเหมือนกันเลย <laughs> เปิดเพลงตัวนี้ก็เปิดผ่านตัวนี้เสียงเหมือนกันเลย รุ่นพี่กับรุ่นน้อง เดี๋ยวผมจะลองเสียงตัวนี้ให้นะครับลองเสียงตัว XU ให้ ตัวนี้มีจองมาแล้วแหละแต่ว่าผมกำลังทำความสะอาดแล้วก็เช็คให้ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์อยู่24เนี่ย24โปรแกรม เดี๋ยวไล่ให้ทีละช่องเสียงดีมากตัวเนี้ย ตระกูลยามาฮ่าเสียงใสมาก
ก่อนปีชนำเต้า
ผมกดลบไว้ กดลบไว้เพราะว่ารุ่นนี้จะดังมากก็เลยต้องกดลบ20 26 dB ไว้นะครับกดลบไว้ มันจะดังเกิน เพราะว่าดังมากรุ่นนี้ ไมค์ดีมากรุ่นนี้ใช้ไมค์ดีมากเดี๋ยวผมจะลองเสียงตัว XU ให้นะครับผม16 XU MG 16 XU เป็นของแท้ อินโดนีเซียนะเป็นของแท้อินโด ลองคร่าวๆนะลองคร่าวๆไปไวๆนะครับผมไปไวๆ
ปวดตรงมาเด้งเธอ ลือเนี่ยสรองระบายท่าปองเนียนตัวสองสา อายุชื่อจัดตามประสาถ้าสไรงานเดินได้เนื้อขยอน โอ้ยบองเมียงความสุขน้องสงสารกระหม่อม
สเตอร์ต่อไปเป็นสเตอร์ ตัวนี้มี10ไมค์นะผม10ช่องไมค์10ช่อง XLR แล้วก็มีสเตอร์4สเตอร์1 2 3 4 4สเตอร์นะครับผม เอฟเฟกต์ดีมากมีเอฟเฟกต์ให้มาถึง24โปรแกรมนะครับผมเอฟเฟกต์เสียงดีมากเอฟเฟกต์เป็นของ SPX นะครับ มีเอฟเฟกต์ มีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้ง Echo นะครับมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้ง Echo แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะตัวนี้มี sound card 24 บิตนะครับผม190การ์ด sound card นะครับโทษที <laughs> มี sound card 24 บิตนะครับผม192 kHz นะครับผมความละเอียด สามารถบันทึกเสียงได้เปิดเพลงผ่าน USB ได้นะครับผมมี USB sound card มีพอร์ต USB ด้านบนตรงนี้นะ เสียบบันทึกเสียงได้นะบันทึกเสียงได้ sound card ในตัวหรือว่าจะเปิดเพลงผ่านคอมผ่าน sound card ได้เลยนะครับผมสามารถ พ่วงต่อได้นะครับ ตอนนี้ติดจองแล้วนะติดจองแล้วนะครับมา test เสียงให้เฉยๆมีตู้ลำโพง12นิ้วนะครับผมตู้ลำโพง12นิ้ว ใครจะซื้อแมว <laughs> มีใครจะซื้อแมว แมวดื้อ ตู้ลำโพง12นิ้วไม้อัดนะครับผมพ่นสีระเบิดตะแกรงหนานะครับผมตะแกรงหนาเป็นตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มเป็นงานที่ผมทำเองนะผมเป็นงานที่ผมทำเองขายให้พี่ๆเขาไปแล้วก็พี่เขามา turn ตู้แขวนก็เลยต้อง ตี turn ไว้นะครับผมตี turn ไว้แล้วก็มาแบ่งปันดอกแหลมจะเป็นดอก P ตอง8 PA ตอง8ดอกแหลม ดอกแหลมจะเป็นดอก PA ตอง8ดอก12จะเป็นโครงหล่อเป็นของคาเนะ คาเนะโครงหล่อนะคาเนะโครงหล่อสเปคดีนะสเปคดี ตะแกรงจะเป็นตะแกรงหนามากนี่ตะแกรงหนามากนะครับตะแกรงหนามากเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มมีหูยกเป็นตู้ไม้อัด ตู้ไม้อัดผลสีระเบิด ด้านใต้จะมี เต้าเสียบมีเต้าเสียบให้นะครับ ด้านใต้จะมีเต้าเสียบให้2ใบมีแค่2ใบนะครับผม ใบละ 2,000 บาทรวมส่ง ด้านหลังจะมีเพจเหล็กให้นะครับ เป็นทรง RCF นะครับผมเป็นทรง RCF สภาพสวยสภาพสวย เพราะว่าพี่เขา ใช้ในห้องนะเปิดไปเรียนฟังในห้องไม่ได้ออกงาน สภาพสวยอาจจะมีถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็โดยรวมก็สวยนะครับผม ดอกเดิมๆนะดอกเดิมๆเดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เผลอไม่ได้เลยเพลงนี้เดี๋ยวมันจะเลื่อนไปเพลงอื่นแล้วก็โดนลิขสิทธิ์ โดนลิขสิทธิ์ก็จะลงไม่ได้นะลงคลิปไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์ ดอกตอง8ทั้ง2ตัวแหลมเป็นตอง8หัวจรวดนะผมหัวจรวดตอง8 PA ดอก12จะเป็นดอกคาเนะโครงหล่อโครงหล่อโครงใหญ่มากแม่เหล็กใหญ่มาก เสียงกลางหนาๆนะครับผม มีเข้ามาแค่2ใบนะมีเข้ามาแค่2ใบ ใบละ 2,000 บาทรวมส่งนะครับใบละ 2,000 บาทรวมส่ง ตัวนี้ 12,000 ใครที่อยากได้ เป็นของยามาฮ่าสวยๆนะครับผมสวยๆเดิมๆ เป็น power mix มีเอฟเฟกต์เนี่ยเอฟเฟกต์ <laughs> เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ไอ โบราณก็จะใช้เป็นสปริงเนี่ยผมเป็นสปริง เป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆเอฟเฟกต์กีตาร์ ที่ทดสอบเสียงดีมากเลย เสียงคมมากเสียงคมมากไม่มีแตกเสียงไม่มีแตกเลยนะครับผม ร้องคาราโอเกะในห้องสบายๆนะครับหรือว่าออกงานเล็กๆออกงานสังสรรค์เล็กๆนะครับผม สังสรรค์สัมมนานะครับใช้ตัวเดียว จบเลย ยกไปตัวเดียวจบเลยแนววินเทจ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยออกเพราะ เสียดายของเดี๋ยวมันจะชำรุดนะครับไว้เก็บสะสมฟังในห้องหรือว่าเปิดในร้านนะครับเปิดในร้านในห้องในร้าน ร้านน้ำร้านกาแฟสบายๆนะครับผม ประดับร้านนะครับผมวินเทจ เพิ่มความสวยงามนะครับผมให้ร้านได้ เป็นของแท้นะเป็นของแท้ วันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ 30 นะครับผมมกราคม 2568 นะครับผม เบอร์โทรก็เบอร์เดิมนะครับผม 0925094921 นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม <laughs> ส่งไก่ ส่งแต่ไก่ ใครคิดถึงก็ไปที่ช่องไก่ได้นะมีช่องไก่กำไรหยกนะครับผมช่องไก่กำไรหยก จะอยู่ ประจำช่องไก่นะครับส่วนมากจะอยู่ช่องไก่ <laughs> เครื่องเสียงไม่ค่อยมีของขายนะครับผมไม่ค่อยมีของขาย ตอนนี้ก็พี่เขา อยากได้เงินด่วน ต้องการใช้เงินด่วนช่วงตรุษจีนก็เลย ส่งมาให้นะส่งมาให้ ตัวตู้ยามาฮ่า ถ้าพี่เขาไม่อยากได้เงินก็ ถ้าพี่เขาไม่ร่อนเงินเขาคงไม่ได้ของเขาเนี่ย <laughs> ขายไม่ได้ก็เก็บไว้นะผมขายไม่ได้ผมเก็บไว้ในห้องไว้ฟังเพลงเพราะๆตัว power mix ยามาฮ่ากระตู้นะผม สะสม ไว้ประดับร้านนะครับไว้ประดับร้านฟังเพลงเพราะๆ ฟังเพลงสบายมากสบายหูมากนะครับผม
បងភ្លេចពីអញយាយថា
เดี๋ยวผมจะลองย้ายไปตัวนี้ให้เดี๋ยวลองย้ายมาฟังตัวนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เสียบผ่านตัว mix ตัวนี้ลอง mix ตัวนี้ เดี๋ยวจะใช้ mix ตัวนี้โดยตรง แทบไม่ต้องปรับอะไรเลยครับผมแทบไม่ต้องปรับอะไรเลย เสียงก็เพราะธรรมชาติมากเลย
ก็ไม่อะไรเนี งลาย เลียหายกันลอเนอ
เนี่ยเสียงชัดกว่าตัวนู้นอีก เนี่ย รุ่นโบราณนะ รุ่นเก่า รุ่นเป็นรุ่นปู่อันนั้นรุ่นหลานอันนี้รุ่นปู่ เสียงไม่ต่างกันเลยนะเสียงเหมือนกันมากเลยเสียงไม่ต่างกันเลย ทดสอบ ร้องคาราโอเกะได้สบายๆเปิดเพลงผ่านโทรศัพท์หรือว่าผ่านคอมนะครับแล้วก็ร้องคาราโอเกะ เนี่ยแค่นี้จบเลย งานเล็กๆนะงานเล็กๆสบายหรือว่าร้องคาราโอเกะในห้องสบายๆนะครับผม
บองเมียนความโศกน้องสงสากระหม่อมทำไม
สงสารกระหม่อม ทำไม
บองพลิกเปียอันใหญ่ถ้าปริงสรายเนียงมา
ซื้อไป ลืมเปิดใหม่ซื้อไปแอบร้องคาราโอเกะคนเดียวในห้องก็ได้เสียงดีมาก ใครที่ชอบเสียงใสๆเพราะๆนะ เสียงใสๆเพราะๆฟังแล้วสบายหูนะครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ